นะยังถือว่าน้อยนะ เอ๊ะเราคุ้นหน้ากันมากเลย นะคุ้นหน้าหลายๆคนนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนดีกว่า เมื่อกี้ว่าจะเอ๊ะจะขึ้นดีไม่ขึ้นดี แต่ขอเป็นตัวแทนให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเมื่อกี้เราได้ดูเนี่ยอาชีพอะไรบ้างพ่อค้านะคะทำสวนถูกไหมคะมีอะไรอีก แม่บ้านใช่ไหมคะอีกหลากหลายอาชีพนะลาโดทำอะไรคะ
ก่อสร้าง
ผมมาทำรับจ้างโต๊ะสนุกเกอร์ครับ
รับจ้างโต๊ะสนุกเกอร์เป็นใครก็ได้จริงไหม เป็นใครก็ได้ที่สามารถจะทำ Success More ได้ถูกไหมไม่อย่างนั้นจะไม่มีหลากหลายอาชีพแบบนี้แต่หลายๆคนมาด้วยวิกฤต หนึ่งคือวิกฤตสุขภาพและสองคือวิกฤตการเงินแต่ส่วนใหญ่ในที่นี้มาด้วยวิกฤตอะไร การเงินนะคะแต่สำหรับนแว่นต้องบอกแบบนี้นะคะนแว่นทำอาชีพขายเนื้อหมู วันหนึ่งเนี่ยนแว่นขาย 3,000 โล ถ้าเป็นช่วง season high season ก็คือช่วงนี้พฤศจิกาธันวามกรากุมภาจะเป็นช่วง high จะขายวันละ 5,000 โล ถ้าได้กำไรโลละ10 บาทวันหนึ่งนแว่นจะมีรายได้เท่าไหร่ ไม่ต้องพูด คิดในใจคิดในใจ แล้วถ้าพวกเราในห้องนี้เจอคนที่โปรไฟล์แบบนี้ ถามคำหนึ่งว่าจะกล้าเข้าไปชวนเขาทำ Success More หรือไม่
ไม่กล้า
ถูกไหมส่วนใหญ่จะมีคนแบบนี้รู้ไหมว่านแว่นถูกใครชวนมา เป็นหลาน หลานนะหลานเพื่อนนะคะอายุน้อยกว่าเราเยอะมากแล้วตอนนั้นเขาประสบความสำเร็จในตำแหน่งไดมอนด์เขาได้รับเงินอยู่ประมาณ3 ถึง 4 แสนบาท แต่ส่วนเรามีรายได้เกินนั้นไปอีก เขาก็นั่งนับนิ้วแหละจะชวนดีไม่ชวนดีจะชวนดีไม่ชวนดีถูกไหมเป็นเราก็ต้องคิดแบบนี้แต่น้อยอยากจะบอกนะคะว่าทุกคน ต้องการโอกาสเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราไปมอบให้เขาเนี่ยจังหวะมันใช่ไหม อย่าปล่อยไปแม้แต่คนเดียว จังหวะยังไม่ใช่ก็ต้องเป็นจังหวะหน้าณตอนนั้นเนี่ยนแว่นขายของดีมาก แต่เรามีปัญหาที่สุขภาพเพราะอายุตอนเจอ Success More 40 อายุ 40 แล้วนะตอนนี้ทำ Success More มา 9 ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ 42 ค่ะ เพราะว่า SOD Enzyme ย้อนวัยเซลล์มา ผ่านไป 9 ปีเหลือ 42 ดีไหม นี่คือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ เชื่อเถอะคนรวยทุกคนน่ะเขาไม่อยากตายหรอก เขาไม่อยากป่วยหรอก ถ้าเราไปบอกเขาว่าเรามีอาหารเสริมดีๆของคุณหมอที่ทำให้เขาไม่ป่วยไม่แก่ เขาเอาแน่นอน คนมีตังค์คุณต้องเริ่มที่ปัญหาสุขภาพเพราะถ้าคุณไปเริ่มจากการทำธุรกิจแล้วมีเงิน จะต้องสักเท่าไหร่เขาถึงจะทำ เป็นแว่นะชวนเดือนละล้านก็ไม่มา เพราะเราไปขยายสาขาของเราได้มากกว่านั้นอีก แต่สิ่งสำคัญยิ่งขยาย เวลายิ่งไม่มี ร่างกายยิ่งทรุด คนรวยทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ยาวๆ เพื่อจะได้กินใช้เงินนั้นไปนานๆ ไม่เชื่อลองไปถามระดับ Diamond and Up ขึ้นไปสิ หรือคนที่ได้รับรายได้เดือนละล้าน จาก Success More ถามว่าพรุ่งนี้อยากตายไหม
ไม่อยาก
ไม่มีใครอยากตายเพราะรายได้มันเยอะ มันรออยู่ไง เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณทิ้งโอกาส ในการชวนคนที่มีโปรไฟล์สูงๆ รายได้เยอะๆ ของเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็นคือ 1. ค้าปลีกใครมีทุนน้อย หรืออยากได้รายได้เพิ่มเสริมค้าปลีกได้ไหมใครอยากมีรายได้เยอะหน่อยก็ค้าส่งได้ไหมใครอยากจะมีรายได้ 6 ช่องทางแบบเมื่อกี้ก็ขยับมาเป็นแฟรนไชส์นั่นเอง จริงๆ ธุรกิจเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแฟรนไชส์แหละ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้าน กับเปิดแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยว คิดว่าเขาอยากทำแบบไหน ทุกคนอยากเปิดแฟรนไชส์หมดแหละ แต่ทำไมทุนต้องมีการศึกษาความรู้ connection ต่างๆ ต้องพร้อมถูกไม่ถูก ธุรกิจบนโลกใบนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วจะรวยนะคะ เจ๊งมาก็เยอะ ทุกคนอยากเปิดแฟรนไชส์หมดเลยแต่มันยาก มีที่ Success More ที่เดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเปิดแฟรนไชส์ได้ง่ายด้วยเงิน 300 บาท และก็ระบบเรียนรู้เริ่มต้นฟรีๆแบบนี้ และเปิดได้ทุกอาชีพ วันนี้เราอยู่ชลบุรี เรามีแฟรนไชส์ที่เชียงใหม่ได้ไหม เชียงใหม่มีสาขาไหม เราอยู่ชลบุรีเรามีแฟรนไชส์